สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว GED Math 7 Day Study Plan กันแบบละเอียดกันนิดนึงนะคะ หลักๆนะคะ 1. เราจะฝึกกันเนี่ยวันละ 2-3 ชั่วโมง 2. เราจะฝึกทั้งเนื้อหาแบบฝึกหัดนะคะ ตัวโจทย์แล้วก็ทวนไปด้วยกัน 3. เราจะเน้นหัวข้อหลักๆ ที่ออกสอบบ่อยนะคะใน Day number 1 ไปพร้อมๆกันกับพี่ยุ้ยเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อของตัว number sense นะคะ fractions แล้วก็พวก decimal ค่ะคือเป็นเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือเรียนหลักการคำนวณเบื้องต้น รวมถึงบวกลบคูณหาร order of operations เปรียบเทียบค่าผสมระหว่างนะคะ พวกเศษส่วน mixed number decimal ทศนิยมนะคะ แล้วก็พวกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายค่ะ เรื่องของการแปลงหน่วยนะคะ แล้วก็รูปแบบต่างๆ เทคนิคสำคัญนะคะ อันดับแรกคือเราจะต้องอ่าน number line ให้เป็นใช้ number line ให้เป็นนะคะ พยายามฝึกค่านะคะ โดยการแปลงจากตัวเศษส่วน fraction ให้กลายเป็น decimal เพื่อทำการเปรียบเทียบ Day number 2 นะคะ จะเป็นส่วนของหัวข้อของ algebra basics กันนะคะ โดยเราจะเรียนวิธีการแก้สมการ 1 ตัวแปรนะคะ แล้วก็ 2 ตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นค่า x ค่า y ค่า a ค่า b ค่า c ได้หมดเลย การจัดรูปแบบสมการนะคะ แล้วก็การ factor เทคนิคสำคัญนะคะในการทำข้อสอบเนี่ยก็คือฝึกการ isolate variable ใช้การแทนค่าเพื่อทำการตรวจสอบคำตอบของเราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า Day number 3 นะคะ หัวข้อก็จะเป็น word problems ratios นะคะ rates และ proportions ต่างๆ สิ่งที่เราต้องทำให้ได้เนี่ยก็คือฝึกตีโจทย์เป็นสมการ ฝึกการตั้ง ratio unit rate นะคะ แล้วก็ scale factor เทคนิคสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าน้อง ๆ ส่วนมากจะทำ part นี้กันไม่ค่อยได้ก็คือ 1. การจับใจความเนาะหรือการหา keyword 2ค่ะ คือการแปลงโจทย์เนาะให้มันเป็นภาพเราจะได้เห็นภาพมากขึ้น แล้วก็การดูหน่วย Day number 4 นะคะ ในหัวข้อของ geometry หรือเราจะเรียกกันว่าเรขาคณิต ใน part นี้เนี่ย เราจะต้องคำนวณ perimeter area volumes นะคะ ใช้สูตร geometry ต่างๆ รู้จัก shape ต่างๆ ให้เป็น เทคนิคในการทำนะคะ ก็คือวาดรูปนะคะพยายามวาดภาพประกอบเวลาเราได้คำศัพท์นะคะว่ามันเป็น shape ลักษณะไหน และสิ่งสำคัญมากๆ remark เอาไว้เลยก็คือระวังเรื่องของหน่วยนะคะ บางทีเขาอาจจะให้ inch มาบวกกับนิ้วอะไรพวกนี้ให้ระวังให้ดี Day number 5 ค่ะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ data probability นะคะ แล้วก็ statistics สิ่งที่เราต้องรู้คือการอ่านกราฟ ไม่ว่าจะเป็น bar เป็น line เป็น histogram คำนวณค่า mean median mode เนาะ แล้วก็ความน่าจะเป็นนะคะ probability พยายามเช็คดีๆนะคะว่าโจทย์ถามหาอะไร เช่น how many more พวกนี้ตึ๊ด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 เดี๋ยวจะมีตัวอย่างโจทย์ให้ดูเนาะ Day number 6 นะคะ ในหัวข้อของเรื่องฟังก์ชันแล้วก็กราฟเนาะ สิ่งที่เราต้องรู้คือเราจะต้องอ่านกราฟของสมการนะคะ หลักๆก็จะเป็น linear เนาะ exponential แทบจะไม่มีเลยเนาะ ใช้คำว่าแทบจะไม่มีเลย ถ้ามีก็ถามหาเรื่องของตัว กราฟนี้เป็นฟังก์ชันหรือเปล่าเท่านั้นเองเนาะ เราจะต้องรู้วิธีการหาความชันนะคะ จุดตัดแกนนะคะ y intercept x intercept พวกนี้ เทคนิคในการทำข้อสอบจับ pattern ของกราฟให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามจำรูปแบบการเรียงนะคะ y เท่ากับ mx บวก b หรือบวก c ก็ได้ พยายามทำให้ได้นะคะเนาะ Day สุดท้ายค่ะ Day number 7 นะคะ เป็น practice test เนาะ หรือพี่วิจะเรียกว่าเป็น mock test แล้วก็ดูรีวิวกันเนาะ หลักๆก็คือทำชุดข้อสอบจำลองเนี่ย 25 ข้อนะคะ เป็นเต็มชุดไปเลย ตรวจคำตอบเนาะ แล้วก็วิเคราะห์จุดผิดต่างๆ part สุดท้ายนี้เทคนิคก็คือเราจะพยายามเน้นเรื่องการบริหารเวลากันนะคะ